สวัสดีครับ กลับเข้ามาพบกับการรีวิวไฟฉายนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงไฟฉายคาดหัวนะครับ ไฟฉายคาดหัวเนี่ยสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ สาย outdoor สายเดินป่าเนี่ยจะเรียกได้ว่าไฟฉายคาดหัวนะครับ มันถือได้ว่ามันเป็นไฟฉายหลักของเราเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยมันมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ให้เราทำเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นสองมือเราเนี่ย มันแทบไม่ว่างเลยนะครับ มันจะได้หยิบจับนู่นนี่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฉายคาดหัวนะครับ มันจะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ เรียกได้ว่ามันจะเปิดใช้งานอยู่เกือบจะตลอดเวลานะครับ ในการอยู่แคมป์ของเรา ยกเว้นตอนที่เรานอนนะครับ หรือเรานั่งล้อมวงเราก็ต้องปิดมันนะครับ เพื่อแสงเนี่ยจะได้ไม่พุ่งเข้าตาเพื่อนนะครับ แต่ระหว่างกิจกรรมอื่นๆนะฮะ ไฟฉายคาดหัวเนี่ยถือได้ว่ามันเป็น อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เปิดใช้งานตลอดเวลานะครับ จะเรียกได้ว่ามันเปิด นานกว่าเจ้าไฟฉาย ถือของเราอีกนะครับ ไฟฉายคาดหัว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเลือกไฟฉายคาดหัวที่ดีเนี่ย สำหรับการแคมปิ้งเนี่ยเราควรเลือกยังไง มีวิธีการเลือกยังไงนะครับ มาข้างหน้าเรามีไฟฉายทั้งหมดสี่กระบอก ซึ่งสี่กระบอกนี้เป็น อ่าเป็นตัวแทนละกันนะครับของไฟฉายคาดหัว ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละกระบอกนะฮะ เอา กระบอกแรกก่อนนะครับ กระบอกนี้ กระบอกนี้เนี่ยเป็นไฟฉายคาดหัวที่ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ มีราคาไม่แพง ราคาถูกมากนะครับ อาจจะไม่ถึงร้อยหรือร้อยนิดๆนะฮะ วิธีการใช้งานก็คือกดเปิดตรงนี้นะครับ ก็จะมีแสงไฟออกมาให้เราใช้นะครับ ถ้าถ้าส่องลงพื้นแล้วในกล้องมืดเนี่ยคือ อ่าเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับ มันมันชดเชยแสง นะครับ คือมันเหมือนเราเอากล้องย้อนแสงนะครับ มันจะมืด ก็คือเขาจะให้แสงวงแบบนี้นะครับ เป็นวง พอกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะ เป็นแสงที่เบาลงมานะครับ กดอีกครั้งก็ปิด ไฟฉายพวกนี้เนี่ยสามารถชาร์จนะครับ ชาร์จเสียบรูชาร์จเข้าไป ซึ่งสายชาร์จเนี่ยเขาก็จะมากับตัวไฟฉายอยู่แล้วนะครับ ไฟฉายพวกนี้มีข้อดีก็คือหนึ่งมันมีราคาที่ค่อนข้างถูก นะครับ ไม่แพง มีน้ำหนักเบานะครับ แต่ข้อเสียก็คือหนึ่งมันไม่ใช่ไฟฉายที่สามารถกันน้ำได้นะครับ เมื่อเราเปิดดูด้านในเนี่ยเราจะพบเลยว่าไม่มีโอลิงนะครับ หรือว่าซีลกันน้ำมาให้เลยนะครับ ก็เป็นไฟฉายที่ใช้งานทั่วไปได้นะครับ และเรื่องแสงล่ะ เรื่องแสงพุ่งอย่างเงี้ยก็ มันมีข้อเสียก็คือ ลองนึกภาพถ้าเราเอาไฟฉายอยู่บนหัวเรานะครับ อย่างนี้ แล้วเวลาเราส่องไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแค่จุดๆอย่างเงี้ยนะครับ มี สเปียร์ด้านข้าง นะครับ นิดหน่อยแต่ไม่ได้สว่างมากนะฮะ องศาการมองเราก็จะแคบมาก เพราะว่ามันให้ไฟแค่จุดจุดเดียวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ไฟฉายคาดหัวตัวแรกนะครับ พอมาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สอง ตัวที่สองพวกนี้เป็นพวกที่มีฟังก์ชันการใช้งานหลากหลายนะครับ ก็จะมีหลอดทั้งหมดสามหลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม วิธีการใช้งานนะครับ อย่างกระบอกนี้ก็คือใช้การหมุนนะครับ หมุนครั้งแรกเนี่ย ตัวหนังสือมันเลือนไปแล้วนะครับ หมุนครั้งแรกเนี่ยคือจะเป็นไฟสีแดง นะครับ ไฟสีแดงเอาไว้ทำอะไร เอาไว้อ่า อ่านข้อความนะครับ หรือหาอะไรแบบแป๊บเดียว เพราะว่าไฟสีนี้นะครับ มันจะไม่ทำให้เกิดอาการตาบอดที่มืด ก็คือมันจะไม่จ้าจนเกินไปนะครับ เหมือนไฟของทางทางการทหารอะไรอย่างนี้ พอหมุนมาอีกครั้งหนึ่งก็จะปิดนะครับ พอหมุนเข้ามาด้านหน้าก็จะเป็น ไฟ ซึ่งไฟตรงนี้เป็นระบบไฟที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ให้แสงกว้าง เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแสงกว้าง พอเราหมุนอีกทีนึง มันก็จะเป็นการเพิ่มความสว่างของเจ้าหลอดหลอดกว้างนะครับ นี่นะฮะ พอเราหมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลอดกว้างจะดับ แล้วหลอดพุ่งจะติดนะครับ ก็จะให้แสงที่ค่อนข้างเป็นสปอต แต่สปอตในที่นี้ก็จะใหญ่กว่ากว่าเจ้าไอ้นี่นะครับ จะใหญ่กว่า แล้วเมื่อเราหมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะติดพร้อมกันสองดวงก็คือทั้งพุ่งด้วย แล้วก็กว้างด้วยนะครับ ก็จะให้แสงประมาณนี้นะครับ ระยะการส่องของไฟฉายตระกูลนี้นะครับ แนวนี้จะส่องไม่ได้ไกล แต่จะให้มุมแสงที่กว้างนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีตรงที่ มันสามารถ ทำให้เรามองเห็นอะไรในพื้นที่กว้างๆได้นะครับ แต่จะมองได้ไม่ไกล เท่าตัวแรกที่เป็นพวกพุ่งนะฮะ ต่อมามาดูตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยเป็นพวกไฟฉายที่มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ก็คือเมื่อเรากดเปิดเซ็นเซอร์นะครับ ไฟ แอล อี ดี สถานะด้านบนเนี่ยจะติดนะฮะ และเซ็นเซอร์ก็คือเมื่อเราลากผ่านนะครับ อย่างนี้ มันก็จะ มีแสงออกมานะครับ เรา ลากกลับก็จะปิดอย่างนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ลากนะฮะ ลาก ติดนะครับ ลากอีกทีปิด ติด ปิด พวกนี้คือไฟฉายที่ค่อนข้างจะมีลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้งานเซ็นเซอร์เนี่ยเราก็กด ปิดเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็กดเปิด ไฟในโหมดปกติก็จะให้แสงที่ มีลักษณะพุ่ง นะครับเมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ drop แสงลงมานะฮะกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นกระพริบนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นปิด ซึ่งแสงไฟพวกนี้เนี่ย อ่ามันจะให้แสงที่ ค่อนข้างพุ่งนะครับแต่ก็ยังไม่เหมือนตัวแรกซึ่งตัวแรกเนี่ยมันจะพุ่งมากเลยนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะ เห็นไหมครับว่าระยะแสงเนี่ย ตัวนี้จะเป็นจุดวงๆนะฮะตัวนี้ก็จะนวลๆนิดนึงแต่ก็ยังให้แสงที่พุ่งอยู่ นะครับ แต่ข้อเสียของเจ้าระบบเซ็นเซอร์ก็คือถ้าเกิดสมมุติเราใช้งานเซ็นเซอร์เนี่ยแล้วเราอยู่ในแคมป์นะครับเราเดินผ่านกิ่งไม้ใบไม้หรือบางทีอาจจะแค่ผ่านตัว flysheet เต็นท์นะครับมันก็จะทำให้ไฟเราติดติดดับดับๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ แล้วแต่คนจะใช้งานนะฮะ แล้วมาตัวที่สี่ตัวที่สี่คือพวกไฟฉายที่ มีสองตานะครับ ไฟฉายมีสองตาดียังไงก็คือมันให้แสงที่ พุ่งกว้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแสงกันนี่นะครับ มันจะให้แสงที่กว้างมากนะครับวงใหญ่มากนะฮะแล้วพวกนี้เราสามารถที่จะ ปรับระดับแสงได้นะครับว่าจะเอาแสงไหนใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้ผมมีรีวิวรีวิวแยกอยู่นะครับก็ถ้าใครอยากดูรีวิวละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถไปดูได้ในช่องของผมนะครับ ทีนี้ก็เป็น ไฟฉายคาดหัวสี่ สี่รูปแบบนะครับที่ ในท้องตลาดเนี่ยมีทั่วๆไปทีนี้มาพูดถึงเรื่องถ่านกันก่อน เจ้าไฟฉายคาดหัวนะครับมันจะมีสองประเภทก็คือประเภทที่ใช้ถ่านอัลคาไลน์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ อันนี้แกะไม่ออกนะครับมันจะมีสายชาร์จอยู่ตรงนี้ อ๋อผมพูดผิดตัวนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นถ่านชาร์จนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ถ้าเกิดตัวที่เป็นอัลคาไลน์ หนึ่งจุดห้า โวลต์เนี่ยก็จะใส่ พวกที่เป็นถ่าน สาม เอ นะครับหรือว่า สอง เอ นะครับอย่างนี้ นี่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็พวกที่เป็น ถ่านชาร์จนะครับก็จะมีพวกที่ชาร์จในตัวก็คือที่เปิดชาร์จอย่างนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่องชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี นะครับแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ มีอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถจะ ถอดตัว แบตเตอรี่นะครับออกมาชาร์จภายนอกได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ มันก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะฮะสำหรับไฟฉายคาดหัว สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น มาแนะนำนะครับ ไฟฉายคาดหัวทั้ง สี่รูปแบบนะครับ ซึ่งสี่รูปแบบนี้บอกก่อนว่าเป็นตัวแทนของไฟฉายคาดหัว อีกมากมายในท้องตลาดนะครับ ก็ ลองเลือกใช้งานดูตามความชอบนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันไปว่าคลิปต่อไปผมมีอะไรที่น่าสนใจมารีวิวให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ